นี้อยู่โอซาก้าครับเดี๋ยวพาไปซื้อของเสียตังค์ คุ้มค่ากับการมาวันนี้ คิดอยู่ครับ คิดหนักเลย โอ้โห จะหาที่ไหน ซึมาเซซึมาเซซึมาเซ ผมว่าผมต้องยั้งตัวเองไว้หน่อยแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวทริปหน้ามาไม่รู้จะซื้ออะไรเลย
เพราะว่ากวาดไปหมดแล้ว
รถขนศพและฟรี เอา เอา เอา
เดินมายังไม่ทันถึงสามก้าวเลย
เพิ่งพูดเพิ่งพูด
เพิ่งพูดไปเมื่อกี้
ว่า
วันนี้พาไปเที่ยวไหนจ๊ะ
อันนี้อยู่โอซาก้าครับเดี๋ยวพาไปซื้อของเสียตังค์
มันมี อี พี หนึ่งโออยู่ไทย แล้วโอก็เดินตลาดนัดนะแค่ตลาดนัด
ครับผม อ่า เสียเงินเป็นแสน ครับ เรียบร้อยแล้วครับ วันนี้นะครับ ปิดบิลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว วันนี้ก็ต้องบอกว่าเสียเงินไปเยอะมากครับ วันนี้หมดไปประมาณแสนสาม
เพราะอยู่โอซาก้า
แม่โทรมาด่าทีหลัง แม่บอกซื้ออะไร
แม่ดู
แม่บอกมึงซื้ออะไรซีซัว
เอ้า
คิดบ้างมึงจะซื้ออะไร
ซีซัวเลยเหรอ
ซีซัวตา แม่ด่าภาษาจีนเลย
คิดว่ากี่บาทกับที่นี่
ห้าพันบาท
เฮ้ย
เนี่ยห้าพันบาทน่าจะได้
ร้านแรกห้าพันเนาะ
ร้านแรก
โอ้ หายไปตั้งนาน
โห โดนไปเยอะ
สามลูกบอกเยอะเหรอ
สามลูกไม่ใช่ อันนี้ด้วยจ้ะ
เฮ้ย
อันนี้จ้ะเล่นไม่เป็นแต่ว่ามันน่ารักมาก หักหน่อเอาไปเก็บก่อนไหม
ฝากเขาไว้ไหม
เขาไม่
เขาไม่รับฝาก หมดเป็นแสนฝากก็ไม่ได้เนี่ยห้าพันบาทน่าจะได้
อุ้ย ร้านแรกห้าพันเนาะ
ร้านแรก
หมดเท่าไหร่นะ
แสนเยนประมาณสองหมื่นห้า อันนี้โต๊ะของผู้จัดการ
พี่ชอบไปทำอะไรอ่ะ
เอาไปวางลูกๆ มีลูกๆกระจุกกระจิกอยู่
ฮะ
อ๋อ วางของเล่น
ของเล่นเหรอ
เอาเรามาสายนี้แล้วไง
โอ้แนวมาก
เรามาสายนี้แล้วไง เราก็ต้อง
เรา art เหมือนกันนะเรามีคนเป็น
ตามเทรนด์
art เหมือนกันนะ
อันนี้แค่ร้านแรกหมดตัวขนาดนี้ทำไงดี มีร้านอะไรอีกที่คุณเล็งไว้
เลี้ยวขวาเนี่ยหมดที่สุดเลย เดี๋ยวพาไป ร้านแจ็คเก็ตหนังเนี่ยหมดที่สุดเลย ตัวเดียวเท่ากับทุกร้านรวมกัน
จริงเหรอ
เออ ตัวมันแสน
ตัวเป็นแสนเลยเหรอ
แปดหมื่น
กี้ถามว่าไหนของพี่โค พี่มาโค ไม่มี พี่โคไม่ได้อะไรเลย ของคุณมาริโอคนเดียว
คลิปนี้ออนไปอะหมาม้าโทรมาว่า
ไม่แน่ แต่พี่โคไม่รับสายอะช่วยไม่ได้ เพราะว่าโทรไปแล้ว เป็นน้องที่ดีแล้ว แต่คือเขาไม่รับ
โยได้ของมาเต็มเลยอ่ะ
ของเล่นอะของโชว์ ของสิ้นเปลือง ของไม่ได้ใช้
แล้วซื้อมาไหม
ดีต่อใจเรา
ของโชว์นี่คือของยายโชว์
ไม่ใช่ของพี่โอเอาไปโชว์ ของยายโชว์อยู่นี่ไม่กี่ถุงเอง
ว่าแอบเซอร์ไพรส์ซื้อของให้
นี่ของคุณโชว์ใหญ่สุด
เป็นอะไรคะในนั้น
สเก็ตบอร์ด พี่โชจะเริ่มเล่นสเก็ตบอร์ดวันนี้ เห็นเล่นไอ้สโนว์บอร์ดล้มเป็นไม่เป็นท่าเลย อากาศดีมากครับ ตอนนี้อยู่โอซาก้าแบบไม่หนาวไปไม่ไม่ร้อนด้วย เย็นๆ วันนี้หมดกับเสื้อผ้าที่ใส่ไม่ค่อยได้ไปประมาณสิบตัวแล้ว แล้วก็ซื้อของเล่นที่อาจจะขายไม่ได้ด้วยครับสิบกว่าอย่าง แล้วก็เดี๋ยวจะไปดูอะไรอีกที่ขายไม่ได้ด้วย แต่ซื้อได้
เวลาซื้อโอ้วางแผนกับปาว่าวันนี้จะซื้ออะไรอะไรหรือว่าเดินผ่านแล้วก็เอาเลย
คือเรามีของที่เราชอบอยู่แล้ว แล้วเราชอบเยอะเกิน คราวนี้มันก็เลยเยอะ แต่เราเล็งแล้ว
แสดงว่า
เราเล็งว่าเราจะไปไหน เราจะไปซื้ออะไร
ในขณะที่เรานั่งพูดอยู่เราเล็งอยู่ปะ
เล็งอยู่
เฮ้ย
ถ้าเข้าไปในร้านเบฟทำไง
ผมเลือกหมดเลยเพราะว่ามันต้องซื้อทุกสีพี่
อ๋อมันต้องมี
คาโมของเบฟเนี่ยลายคาโมมันมีชมพูเขียวฟ้า ต้องเอาให้ครบ เพราะถ้าเอาเขียวฟ้า เดี๋ยวคิดถึงชมพูอีกหาไม่ได้ ต้องซื้อทีเดียว
เดี๋ยวคาใจ
ขาดใจ นอนไม่หลับ
ตอนนี้อยู่ไหนครับ
อยู่ร้านมันดาราเกะครับผม เป็นร้านขายของเล่นมือสอง รับซื้อของเล่นด้วย เต็มไปหมดร้านนี้ที่สุดละ มันดาราเกะโดนไปประมาณสี่ตัวแล้วตอนนี้ พวกนี้มันจะเป็นเขาเรียก soft vinyl ครับ มันจะเป็นแบบเนี่ยเป็นพลาสติกเขาเรียกไวนิล แต่ผมว่าผมได้งั้น
นี่ตัวอะไรนางเงือกเหรอ
อีนางเงือกรถถังนี่ได้นะ นางเงือกรถถังอ่ะ ผมหลุดออกไปจากตู้นี้ไม่ได้สักที เนี่ยก็ได้ตัวนี้อีกเหมือนกัน
หรอ
เออ
สามพัน
เออ แล้วไอ้ตัวเล็กนี่ด้วยสาม เคสล็อกหมด
บอกเขาไหม
เออ すみません
เยอะมาก
อะไร ผมค่ากับการมาอย่างเงี้ยยังยังไม่ออกจากตู้นี้
กันดั้มเล่นไหมกันดั้ม
แต่รถ กันดั้มไม่ได้เล่นครับ แต่ว่ามีคนเล่นเยอะ บอกเลย
น่ารักนะพี่โอตัวนี้
แปดหมื่นแปดไง
โอ้สามหมื่นบาท
สองหมื่นกว่าไง แต่เขาเล่นอยู่แล้วนะ อันนี้มันเป็นแบบพวกคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะเล่นของเล่นที่เป็นสังกะสี พวกเนี้ยพวกเนี้ยคือเขาให้ค่ามากสุดๆ
อ่า
อันนี้คือยังไม่ใช่ top นะ ถ้า top นี่ตัวเป็นแสนอะ
อันนี้ถ้าเคาะดังกังแก๊งเลยปะ
แก๊งๆครับสังกะสีครับผม แต่พวกนี้มันมีกลไกอะมันเป็นเฟืองเป็นอะไรข้างในหมุนก็เดิน
อ๋อ
มีไฟขยับหัวเปิดอกเปิดอะไรทำได้ทุกอย่าง
อ๋อ
มันเป็นแบบไขลานเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นผู้ใหญ่นะที่เล่น มันลึกไง มันต้องยุคเขาไง
อ๋อ
ยุคสมัยก่อนเขาสังกะสีไง
เอานะ
นี่เป็นสังกะสีรถโฟล์คครับ เป็นรถโฟล์คเต่าที่เป็นแบบเขียนว่าตำรวจภาษาเยอรมัน แล้วก็เวลาบังคับนี่มีพวงมาลัยให้ด้วย พี่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวากับเขาได้ไขลานแล้วก็วิ่งไปด้วย
ต้องไหมอย่างเงี้ยต้องไหม
คิดอยู่เนี่ย แต่ที่เฟี้ยวคือมันมาพร้อมกล่อง สังกะสีมอไซค์ห้าหมื่น
แพงกว่ารถโฟล์เมื่อกี้อีก
งรถโฟล์ครถโฟล์คคุ้มกว่า รถโฟล์คหกพัน
อันนี้ไม่มีกล่องเลยรถโฟล์มีกล่อง
เออ นี่มันพวกรถสังกะสีโอ้โหอันนี้ได้อันนี้ได้
มีโฟกด้วย
เออโอ้โหแพงมาก
ห้าหมื่น
ว้าว
หมื่นกว่าบาท
โชว์ดูรถเต่าคนละหมื่นสามมันคือเฮอร์บี้ไงห้าสามเบอร์เฮอร์บี้
รับไหม
คิดอยู่ครับคิดหนักเลยโอ้โหมันจะหาที่ไหนอะซึมาเซซึมาเซซึมาเซ
<laughs>
ได้แล้วคุณบอส
อันไหน
นี่ครับโดนตัวนี้ไปเป็น
これ魚の方のカード渡さないといけない。
number four ครับไฟไฟมามันเป็นตัวแบบยี่ห้อยีนร้านที่เมื่อวานเราไปซื้อเสื้อตัวนี้
อ๋อไหนเขาดูข้างหลังหน่อยเสื้อเป็นไง
เออ เสื้อตัวนี้
อ่า
ซื้อแล้วใส่เลย
คิดว่าทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ยซื้อเยอะมาก
ที่แพงอ่ะสองตัวนี้สองตัวนี้ตัวละสองหมื่นห้า
เยน
เยน
อ่าทั้งหมดประมาณกี่เยน
ไอ้พวกนี้ตัวละแค่ตัวนี้ประมาณตัวละสามพันเยนสามพันเยนก็ประมาณหกเจ็ดร้อย
หกเจ็ดร้อย
ไอ้พวกนี้ก็ประมาณหกพันเยน
อ่าเอาซื้อตัวเหมือนกันสองตัวไปทำไมสีส้ม
ไม่เหมือนกันนะ
อ้าวต่างกันยังไง
ต่างกันตรงที่อันนี้มีขอบแดงหน่อยอันนี้ขอบไม่แดง
ไหนนะขอบแดงตรงไหนนะ
ไอ้นี่ตาเขาแดงอันนี้ตาเขาขาวเห็นไหมเห็นไหม
อ๋อ อ๋อต่างกันนิดเดียว
นิดเดียวตรงนี้นิดเดียวสีมันแดงกว่าดูดิไอเราไม่ได้ไงถ้ามันเหมือนกันใกล้เคียงกันแล้วมันไม่เหมือน
นิด
สรุปเขาทำสีผิด
อ๋อ
เรียบร้อยแล้วคัด
オッケー。
เขาไม่ห่อฟิโลให้ผม
เขาไม่ใส่ถุงให้ด้วยเขาขายหรือเปล่า
Did you include that one? ลืมเขาคิดไปแล้วเขาลืมนางบอกว่ามันมีมันดาราเกะอีกอันนึงที่อูเมดะเดี๋ยวเราเดินเส้นนี้ครับถ้าจำไม่ผิดมันมีของเล่นคันใหญ่มันถือกลับลำบากพี่โชว์คันใหญ่เฟี้ยวที่สุดจริงๆอยากซื้ออย่างนี้กลับไปเลย
ลืม
อืม
เนี่ยโอ้โห
นี่คือถอดเครื่องออกมา
ถังน้ำมันข้างหน้ามันเนี่ยพี่
ออกเครื่องมันอยู่ข้างหลัง
เครื่องอย่างนั้นเนี่ยหนึ่งต่อสิบสองอ่ะอันเดียวกับที่ตู้ที่บ้านเลยแต่กล่องมันจะสักขนาดไหนเนี่ยอันนี้เยอรมันแน่ไม่ต้องห่วง
อืม
นี่เยอรมันหมดเลยโคตรละเอียดพี่โชว์
โอ้โหขนาดตามล้อตามโซ่นี่ยังเป็นแบบ
โอ้โห
เนี่ยเหมือนแบบผ่านศึกมาจริงๆอ่ะ
เนี่ยแล้วแบบดึงไอ้ใบไม้มาเหมือนกำลังจะมาแบบพางรถอะ
อ๋อ
พางพางรถถังตัวเองอะรั้วเลิฟหัก
กระจกแตกพี่เดียว
กระจกแตกกระจกแตกและอันนี้คือต้องเพ้นหน้าเองนะ
อ๋อเหรอ
โอ้โหตาพี่ต้องใช้พู่กันเบอร์อะไรจิ้มตาหนึ่งจุด
ไหนข้างไหนข้างไหนยี่สิบสี่
อัลฟา
อุ้ยราคาดีนะ
หกพันเลย
อันนี้คือปีอะไรครับอัลฟาปีเนี่ย
ห้าหกนี่ห้าแปดนี่ห้าหกนี่หกศูนย์ โอ้โหคนละรุ่นกันหมดนะครับ
พี่ชอบคันไหนสุด
คือเอาจริงๆรุ่นนี้ผมไม่มีแต่ว่ามันเป็นรุ่นที่แบบหายากอะไรเงี้ยซื้อรถไม่ได้ซื้อโมเดลก็ดี
เอาไปก่อน
เออ
ได้อะไรไหมครับ
ได้เนี่ยครับรถขนน้ำ
อ่ะ
รถขนน้ำอัดลมอะไรวะเนี่ย
สองท่อนเหรอ
เออ อือหือ
คันไหนคันกลางใช่ไหมเลขสาม
เออคันกลางเลขสามนี่แหละอันนี้เขาเรียกหนึ่งต่อสิบแปดเมื่อกี้ที่เราไปซื้อนี่หนึ่งต่อสี่สิบสาม
อืม
เอาจริงๆป่ะถ้าเล่นตัวนี้ไม่จบหรอก ทั้งทีม มีสามหนึ่ง
พี่ชอบเลย
อืม แต่ละคันว่ะ
คุณคิดว่ายังไงครับ
ผมว่าผมต้องยั้งตัวเองไว้หน่อยแล้วเพราะว่าเดี๋ยวทริปหน้ามาไม่รู้จะซื้ออะไรเลย
เพราะว่ากวาดไปหมดแล้ว
รถขนศพและฟรี เอาเอาเอา
เดินมายังไม่ทันถึงสามก้าวเลย
เพิ่งพูดเพิ่งพูด
เพิ่งพูดไปเมื่อกี้
ว่า
พอโอ้พอพอเราต้องพอ
พอ
แต่ว่านี่มันรถ
โอ้เดินมาสามก้าวปุ๊บ
รถขนศพและฟรี
เอาเลย
ผมว่าผมเปิดร้านขายโมเดลดีกว่าพี่โชว์เพราะผมรู้สึกว่ามันคือทางของผมป่ะหวะ
เปิดร้านก็ไม่กล้าขายคนอื่น
เสียได้ของ
เออ
ไม่รับรับรับคนอื่นมาขายไง
ไอ้โยไซมาไอ้ดอกเอ้ย นะคะ
เฮ้ยเขามีหลายชั้นขนาดนั้นเลยเหรอ
เอาอีกแล้วครับ
ดิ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 สวันด้วย
อีกแล้วครับ
อันนี้คืออะไรพี่
หน้ากาก
ชอบตัวไหนเนี่ย
เอาจริงๆก็อยากได้ทั้งสองเลยผมว่าก็ต้องเลือกไว้สักหนึ่งเดี๋ยวไม่มีอะไรให้ซื้ออีกไงคราวหน้าเนี่ย เดี๋ยวมาเหงาอีก
เหมือนมากแล้วดูตรงฟันอะ เงาแบบ สวย
อ่ะ
แปดบวกแปดขวบขึ้นไป นี่ยายเด็กคนนี้ก็คือแปดขวบ มันเป็นอะไร
บับเบิ้ลพี่เป่าเป่าบับเบิ้ล
มันเป็นที่เป่า
อ่าเป่าแล้วเป็นฟอง
แบบ เป่าแล้วเป็นแบบฟองบับเบิ้ลขึ้นมา อย่างนี้
ดิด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 
ดิดดิดดิดปิดร้านได้เลยลูกพี่
ซื้อเยอะมาก
หนักมากเดี๋ยวไปแกะดูเลยว่ามีอะไรบ้างเยอะอยู่
เอากลับหมดไหมเนี่ย
<laughs> นี่คิดอยู่เอากลับไงวะเนี่ย ตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่โอซาก้าครับนี่กำลังจะเอาของเก็บเข้ากระเป๋าเอามาวางดูไม่น่าจะกลับได้แล้ว อันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งครับอีกส่วนหนึ่งยังอยู่ในถุงอยู่ชิ้นแรกที่ซื้อเลยก็น่าจะเป็นสามชิ้นนี้ของเบส
โอ้เป็นคนเล่นอันนี้เก่งมาก
โอเล่นไม่เป็นโอเคยลองแล้วเพื่อนเล่นเป็นเก่งมากเลยแต่ว่าผมชอบเบฟแล้วก็มันทำเป็นลายเบฟผมก็เลยต้องจัดซะหน่อย มันชื่ออะไรผมยังจำไม่ได้เลย
สามสีเลยเหรอ
สามสีเลย เพราะว่าถ้าเบฟเนี่ยออกมาเป็นอะไรคาโมโอจะต้องซื้อสามสี แล้วก็อันนี้เป็นเบบี้ไมโลนี้เป็น character ที่ชอบสุดเลยของเบฟ อันนี้เป็ดเป็ดน้อยน่ารักเอาจริงๆเหมือนเป็ดตอนเราเด็กๆที่เล่นเป็ดน้ำอ่ะเป็ดยางแบบบีบแบบเออเหมือนของเด็กเล่นอ่ะ
โอ้
แต่ว่ามันเป็นอันที่ไอ้มิสเตอร์ฟาเรลเขาทำก็เลยเป็นของเป็ด human made แล้วก็อันนี้เป็นของศิลปินชื่อจอร์จหว่าง อันนี้จะแบบจิ้มลิ้มมาก
จิ้มลิ้มแต่ขอบตาดำเหมือนกันนะ
นอนน้อยนิดนึง <laughs> มีแฟนเขาด้วย อันนี้อันนี้เขาชื่อลูนี่กับฟิจิสองตัว แฟนเขาเป็นหน้าหมู ก็คือของแฟนเขาจริงๆนะของศิลปินอะศิลปินผู้ชายอะตัวนี้เขาก็จะทำทุกอย่างที่เป็นตัวนี้ แต่ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยอันนี้เขาออกแบบเอง character นี้ ก็เลยออกมาเป็นน้องหมูนี่เอ๊ะน้องหมูขอบตาไม่ดำ อันนี้กาชาปองร้านเบฟลุ้นไหม
พี่ว่าคิดว่าได้อะไร
อยากได้ตัวพิเศษไง
มาริโอแปลว่ามาจากคำว่าโชคดีปะ
ไม่ใช่เป็นชื่อนักแข่ง
เดี๋ยว
ไปแล้วฮะกาชาปองเดี๋ยวดู
ถ้าเป็นคนไทยจะสาธุก่อนนะ
เออสาธุได้ช้าง ได้ช้าง แต่ช้างก็ไม่มีช้างผมก็ไม่มีพอดี
ก็น่ารัก
ขอบคุณพี่โชนะครับ ซื้อให้ อันนี้ได้ที่ร้านมันดาราเกะ มันชื่อว่า บี จี Bear ของศิลปินโคเฮโอกาวะ
เรามีกี่สีแล้วที่บ้าน
ไม่มีมันห้าสี
แต่ยังไม่มีสีชมพูเนาะ
ยังไม่มีสีชมพู
มีตั้งห้าสีแล้วยังไม่มีสีชมพู
ใช่ มันมีเป็นร้อยเลย <laughs> อันนี้เป็นศิลปินเหมือนกัน ชื่อ Headlock Headlock Studio อันนี้เป็นข้างล่างเขาจะเหมือน Red Fink นะ เขาจะเหมือนกางเกงแล้วก็จะแบบ อาร์ เอฟ แต่ของเขานี่เขียนว่า พี เอฟ อะไรเงี้ย อันนี้ก็เป็นของศิลปินเดียวกัน Headlock เหมือนกัน อันนี้ผมยังไม่เข้าใจเลยว่ามันคือตัวอะไร แต่ว่าเออ ผมชอบศิลปินคนนี้
พี่โชว์ปะ
อันนี้ผมตอนผมซื้อผมก็รู้สึกเออเหมือนผู้จัดการเราเลย เขาชอบดำน้ำมันสักวันหนึ่งอ่ะเขาก็จะมีครีบเนี้ยออกมา
เออ
เขาก็จะว่ายน้ำเก่งขึ้นไปอีก อันนี้งง อันนี้คือ Apple ของมูนแต่ทำกับที่ร้าน Secret Base แล้วเขาก็เป็นนุ่มๆครับจริงๆมันคือเขาเรียกว่า Antenna Top ครับมันคือแบบเวลาพวกรถเต่ารถโบราณอย่างเงี้ยเขาจะมีเสาอากาศขึ้นมา ฟังวิทยุเขาก็จิ้มตรงนี้แล้ววิ่งมี Apple อยู่บนเสาอากาศไป
ก็น่ารัก
ใช่ แต่ผมเคยใส่แล้วหลุดผมเลยไม่ใส่ละผมเอาไปเก็บเฉยอันนี้ได้ร้านแบบ resale มาครับ เป็นหัวกะโหลก โฟร์ ดี Master Supreme ก็คือเป็นหัวกะโหลก ยี่สิบ ชิ้นเอามาประกอบกันได้ แล้วก็ฟันเขาจะเป็นเหมือนใส่ฟันทอง อันนี้ได้อยู่ที่โอซาก้านะครับ เป็นแบบ อันนี้เป็นเรืองแสงสองตัว แล้วก็เป็นผู้ชายกับผู้หญิง อันนี้ทำกับยี่ห้อโอเบ โอเบเสื้อผ้า ถ้าใครเคยรู้จักยี่ห้อเสื้อผ้าโอเบ อันนี้ก็ทำกับเขา อันนี้ไม่เคยเก็บเลย งงๆ แต่คือรู้สึกมันน่ารักดี อันนี้ ไม่เคยเก็บเลยด้วยเหมือนกัน แต่มันเป็นเด็กเป็นผีสเก็ต ก็คือเป็นครอบครัวผีสเก็ต จะเป็นแดคูล่า เป็น creature เป็นวูฟแมน เป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ อันที่ว่าได้มานี้เป็นมัมมี่ มัมมี่เล่นสเก็ต แล้วก็เป็นมนุษย์หมาป่าเล่นสเก็ต อันนี้ชื่อว่า จี พี เค ครับ คือไอ้ จี พี เค เนี่ยเขาจะทำการ์ด สมัยก่อนเขาจะเป็นการ์ดแบบว่าทุกคนจะสะสมการ์ดของเขา เขาเรียกเหมือนแบบไอ้เด็กหัวระเบิดเนี่ย แล้วอันนี้ตัวนี้น่าจะ glow in the dark ครับ ตอนหลังชอบอะไรที่มันเรืองแสง ตอนคือปิดไฟมันเรืองแสงทั้งห้องเลย อันนี้อันนี้เป็นรถโฟล์กรถโฟล์กกับยี่ห้อน้ำอัดลมเขาเนี่ย แล้วก็มีทั้งเป็นรถขนรถโบราณอะไรเงี้ยครับ อันนี้ได้ที่มันดาราเกะ ไม่รู้เลยคืออะไร จะปลาก็ไม่ใช่แต่มีหางนะ มันน่าจะเคยมีไฟมาก่อนครับ แต่ไฟมันหมดไปแล้ว นี่มันสวิงได้
อืม
เออ เพราะถามว่าซื้อทำไม เพราะว่ามันสีเหมือนกันเลย จริงๆมันไม่เหมือนกันนะ ไอเนี้ยตาแดงนิดนึง
สีตกปะอันนั้นอะ
ไม่แน่ใจ แต่วางอยู่คู่ก็เลยเอา อันเนี้ยคิดถึงโคโรนาไวรัสก็เลยเออซื้อซะหน่อย ความทรงจำที่ไม่ดีอ่ะ
หรือถ้าเอากลับไปไอ้นี่แพร่กระจายอีกปะอีกรอบนึง
ผมจะไม่แกะ <laughs> อันนี้มันเป็น แบรนด์กางเกงยีนชื่อว่าฟีโร่ครับ แล้วก็มันจะเป็นแบบเหมือนแขนเขาเป็นใบไม้อะไรเงี้ย แล้วก็จริงๆขาเขาเป็นกางเกงยีนอยู่ จริงๆมีแล้วด้วยที่บ้านแต่จะซื้ออีก เพราะว่าชอบมาก ตอนเด็กๆคือชอบกางเกงยีนยี่ห้อนี้ แล้วก็เขาวางไว้ในร้านเขาไม่เคยขายเลย ทุกวันนี้ร้านมันเจ๊งไปแล้ว เขาก็มีขายเต็มเลย <laughs> อันนี้ใหญ่ที่สุดเลยที่ได้มา คล้ายๆแฟรงเกนสไตน์ก็เหมือนมีครีบเฉย เขาคือแฟรงเกนสไตน์นี่แหละครับ แต่ขาเป็นหมาป่าผมก็งงเหมือนกัน ตัวเป็นมัมมี่ด้วย ตัวเป็นมัมมี่ หน้าเป็นแฟรงค์ อันนี้คือเหมือนไฮบริดครับ ถ้าคนคิดไม่ออกอ่ะ ดูตัวนี้เลย อันนี้คือไอเขาเรียกว่าแบบ legend ของผี
อ่า
ผีฝรั่งเนี่ยที่ดังๆเนี่ยคือเป็นพวกนี้เลย คนที่เป็น inspire ของคนทำของเล่นสมัยก่อน ทุกวันนี้ก็มาจากตัวพวกนี้ อันนี้คือแบบว่าคลาสสิกเลย ถ้าดูดีๆเขาเขาเอามารวมกันครับ เขาเอา Wolfman มาเป็นขา หัวเนี่ยเป็นแฟรงเกนสไตน์ ตรงหูเนี่ยเขาเอามาจากตัวนี้ครับ ตัว creature ตัวนี้ เขาเอามารวมกันอยู่ในตัวเดียว อันนี้ของ Bounty Hunter ซิมสันอันนี้ของ Secret Base ชอบมากครับ เห็นเขาพัฒนามานานมาก เป็นหลายปีกว่าเขาจะออกมาสักที เห็นตั้งแต่ตอนที่เขาเริ่มต้นจะขายแล้วก็บอกเขาว่าต้องอุดหนุนแน่คอลเลกชันนี้ เพิ่งมาเจอที่โอซาก้าเนี่ยตัวแรกเลย อันนี้นี่แฟรงก์กับเมียเขามัมมี่ อันนี้ Wolfman เมตาลูน่ะ อันนี้ก็ได้ที่ร้านที่เป็นขายของแบบผีๆ มันเป็นตอนที่เราเล่นเด็กๆหมุนออกมาแล้วเป็น bubble เป่าโหแต่ไม่เคยเห็นมันวางรวมกันเจ็ดตัวก็เลยจัดซะหน่อย แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นหัวของ Rat Fink เป็น character ที่โอชอบมาก อันเนี้ยราคาก็ไม่ธรรมดาแล้วก็ใหญ่มาก ตั้งใจมาวันนี้เลย แล้วก็คิดว่าตอนแรกไม่ได้คิดว่ามันเป็นยางเป็นหน้ากาก ตอนแรกคิดว่าเป็นของปั้น แต่พอมาถึงมันเป็นยางแล้วก็แต่งานเขาสวยมากอะไรเงี้ย แล้วก็ต้องถือขึ้นเครื่องด้วยโหลดไม่ได้เพราะว่ามันกลัวขาด ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะเดินเป็น Rat Fink ขึ้นไป ยังไม่หมดแค่นี้ครับ จริงๆมีอีกเยอะเลย
อุ้ย พอแล้วไหมไม่ต้องแกะหรอก
เออผมว่าอย่าแกะเลย อันนี้จะเป็นรถพวกสายรถ
เยอะมากยังคิดไม่ออกเลยว่าโอ้จะเอากลับยังไงโอ้เป็นไปได้ไหมจะมีการ์ตูนที่แบบของพี่โอเองอะ
เป็นไปได้ครับ เคยคิดอยากหา character ของตัวเองแล้วทำของเล่นบ้าง เพราะว่าเราชอบมากแล้วเราก็อยากทำบ้างอะไรเงี้ย แต่ตอนนี้ก็มีไปทำกับคุณคาซิงครับ คาซิงเขาเป็น artist ที่วาดลาบูบู แล้วโอก็มีโอกาสได้ทำกับเขา แล้วก็ออกมาเป็นลาบูบูมาริโอ แต่คงยังมีออกมาขาย
พิเศษยังไง
พิเศษไงก็คือคาซิงเขาออกแบบ character ตัวเนี้ยเป็นโอเลย มีวันหนึ่งผมใส่แจ็คเก็ตหนังเลยแล้วเขาก็บอกว่าเหมือนเจมส์ดีนเลยเขาก็เลยบอกว่าจะออกแบบลาบูบูเป็นมาริโอในเวอร์ชันเจมส์ดีน มันก็เลยเป็นลาบูบูที่ส่งเนี่ยเป็นเจมส์ดีนใส่แจ็คเก็ตหนังเหมือนโอใส่รองเท้าใส่อะไรคล้ายๆโออะไรเงี้ยครับ จะออกมาแต่ที่งาน Thailand Toy Expo ครับ ก็คือเขามีออกมาขายแต่ว่าเป็น Lucky Draw วันนี้เลยที่เมืองไทยประมาณ สิบ ตัว แล้วก็คาซิงเป็นคนวาดให้ด้วยก็หวังว่าคนโชคดีจะเอามา resale จะได้ขึ้น <laughs> ราคาได้ขึ้นล็อตแรกเนี่ยคือเราไม่ได้หวังกำไรอะไรเลยก็แค่ทำสนุกสนุกกับเขาอะไรเงี้ยแค่แค่ได้ทำกับคาซิงก็โชคดีแล้วที่โอจะทำเนี่ยก็คงจะไม่แพงเพราะเดี๋ยวคนไม่ซื้อ
<laughs> โอ้โห
เราจะแต่ว่าเราจะตั้งใจทำให้มันอยากจะให้มันออกมาให้สุดแต่อันเนี้ยอันแรกเลยไปอุดหนุนก่อนได้เลย
สรุปโอซาก้ารอบนี้ยังไงพี่โอ
โอซาก้ารอบนี้ happy มากๆครับแล้วก็หวังว่าจะได้กลับมาอีกนะครับก็มาเรื่อยๆเลย
กลับมาจะมีของให้ชอบอีกเหรอ
ยังมีหัวแรดฟิงอีกสีนะที่ไม่ได้เอามาอันนี้คือหัวแรดฟิงครับเดี๋ยวไปดูรูปอีกที
เป็น lucky draw อีกไหม
ฮะ
อืม
ไม่ไม่ lucky draw อันนี้อันนี้เก็บเอง
อ๋อ
จะหาทางนะครับเอากลับบ้านให้ได้
ใส่หมดไหมกระเป๋า
คาดว่าครับก็ฝากติดตามโอลาลาด้วยนะครับ อี พี ต่อไปว่าจะไปไหนนะครับขอบคุณครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะเจอกันครับ